สวัสดีครับ ภานุพงศ์ กนาธิกรพบกันในทันโลกเศรษฐกิจเป็นประจำทุกวันพุธพฤหัสศุกร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งช่องห้ากดห้าครับท่านผู้ชมสามารถรับชมออนไลน์ได้นะครับค้นหาคำว่า ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยครับหรือว่าเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีห้า เอช ดี ดอท คอม ครับ ท่านผู้ชมครับประเทศคู่ค้าที่หลังๆเนี่ยเรามักจะเรียกกันว่าเป็นตลาดใหม่เนี่ยนะฮะแล้วก็มีศักยภาพสูงด้วยเป็นประเทศที่พูดง่ายๆคือมีเงินเยอะนะฮะ ที่เราจะไปเปิดตลาดก็คือซาอุดิอาระเบียครับท่านผู้ชมฮะก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานนี้นะครับ Thailand Mega Fair and Festival สองพันยี่สิบสาม นี่คือภาพในวันเปิดงานนะฮะงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบหก ธันวาคมก็คืองานนี้เปิดไปแล้วเมื่อวานวันแรกนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นงานแฟร์แหละครับนำผู้ประกอบการเอกชนของประเทศไทย ไปจัดงานแฟร์นะฮะสำหรับการติดต่อซื้อขายธุรกิจอะไรกันเนี่ย ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย คนไทยผู้ประกอบการไทยไปกันเยอะนะฮะสำหรับงานนี้เพราะว่า ทางบริษัทที่เป็นแม่งานเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนไทยนะฮะก็อาชีพเขานะฮะจัดงานแฟร์ระหว่างประเทศลักษณะแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ร่วมกับหอการค้าไทยนะแล้วก็มีภาครัฐเนี่ยที่เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนด้วยครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จะเห็นว่าบรรยากาศก็จะมีนักลงทุนนักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยที่สนใจสินค้าของประเทศไทยนะมีหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมฮะที่เขาสนใจพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะพวกวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็เป็นสินค้าที่มาแรงที่ซาอุดิอาระเบียเขาสนใจในประเทศไทยด้วยอย่างยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย เอส ซี จี International ก็เป็นบริษัทของ เอส ซี จี ของคนไทยเนี่ยนะฮะก็ไปเปิด สำนักงานอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับก็รองรับเมกะโปรเจกต์ของทางซาอุดิอาระเบียที่เขาจะสร้างเมืองใหม่ปรับปรุงเมืองใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับวันนี้พูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับการค้าการขายระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียแล้วงานนี้เนี่ย feedback ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้คุยกับดร.อัลฮูดาชนิดพัฒนาอาจารย์วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยบูรพานะครับอยู่ในซูมกับผมครับสวัสดีครับอาจารย์อัลฮูดาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเป้ค่ะ และท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ เอ๊ะอาจารย์ไปงานแฟร์นี้ด้วยไหมฮะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งตรงจากซาอุดีอาระเบียเลยนะคะสำหรับข้อมูล เพราะว่าร่วมงานนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มพิธีเปิดเมื่อวานเลยค่ะ คุณเป้
ครับเอ๊ะอาจารย์ไปในฐานะที่ที่เป็นเป็นภาคเอกชนด้วยหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ Thailand Mega Fair ค่ะ ให้การสปอนเซอร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ ก็ให้ได้ไปโปรโมทนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาไทย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไทยที่หน่วยใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจของทางมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ develop product สำหรับผู้ประกอบการไทยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเป็นไงฮะส่วนใหญ่ที่เป็น Product
ค่ะ
ของทางมหาวิทยาลัยบูรพาคิดแล้วเอาไปโชว์จัดแสดงที่นั่นเป็นแนวไหนยังไงฮะมาจากงานวิจัย
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆก็มีแบบว่าในส่วนที่ช่วย develop ในละในด้านแผนการทำการธุรกิจด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องสำอาง แล้วก็นักศึกษาที่ส่งผักผลไม้ออกต่างประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
อืมอ่าอย่างนี้อ่า
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียเขาต้องการอะไรจากประเทศไทยมากที่สุดถ้าพูดถึงในแง่ของสินค้าเนี่ยฮะ
ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าฮอตฮิตที่สุดนะคะ สองอันดับแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นอาอาหารแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ ที่คนให้ความสนใจมาก อันนี้จะเป็นในลักษณะของการค้าปลีกนะคะ แต่ว่าในลักษณะของในภาพรวมถ้าสมมุติว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ทางซาอุดิอาระเบียต้องการจริงๆเนี่ยจะมีสองอย่างก็คือว่าในเรื่องของการก่อสร้างลงทุนการก่อสร้างนะคะ
อืม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ ตรงนี้เนื่องจากประเทศเขา develop นะคะ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วเขาจะต้องการในส่วนนี้มาก และนอกจากนี้ที่ฮอตฮิตในงานนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้ไทยซึ่งออกบูธใหญ่มากนะคะ ของแบรนด์ยักษ์เขียวนะคะ ซึ่งส่งต้นไม้มาที่ซาอุดิอาระเบียอยู่แล้ว อันนี้ได้รับความสนใจเยอะมากเลยค่ะ
อืมหมายถึงว่าเขาเขาจะสร้างเมืองจะสร้างบ้านเขาก็เลยต้องมีต้นไม้เข้าไปประดับตกแต่งถูกต้องไหมฮะ
อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไม่ไม่ได้เข้าไปประดับตกแต่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมกะโปรเจกต์ที่ต้องการต้นไม้หมื่นล้านต้นเนี่ยที่นำเข้าจากหลายๆประเทศไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เขาจะสร้างเป็นโครงการที่เป็นเหมือนพื้นที่สีเขียวสำหรับประชากร คือจะเป็นสวน ซึ่งตอนนี้เนี่ยในริยาดเองนะคะ ก็ recruit ต้นไม้นะคะ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ต้นเพื่อที่จะไปปลูกในสวนสาธารณะของเขาค่ะ
โอ้ซึ่งเขาจะไม่เหมือนประเทศไทยที่ค่อยๆเริ่มมาตั้งแต่เพาะพันธุ์ต้นพันธุ์ขึ้นมาใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือซื้อแบบว่าพร้อมที่จะเอาไปลงดินเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือซื้อต้นใหญ่เลย คือในหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ จะใส่ได้แค่ประมาณสี่ต้นเท่านั้น เพราะว่าต้นใหญ่มากเลยค่ะ เป็นต้นไม้ล้อมนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือทั้งขุดไปเป็นแบบมีทั้งรากแล้วก็ดินเลย แล้วก็ห่อไปในตู้คอนเทนเนอร์ ก็เป็นเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ ใส่ได้แค่ประมาณสี่ต้นต่อตู้เท่านั้นค่ะ
ครับนี่ผมอยากจะถามประเด็นนี้ เริ่มต้นเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขามีความต้องการทั้งสินค้าแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างเพราะว่าเขามีเมกะโปรเจกต์ใช่ไหมอาจารย์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองเนี่ยอาจารย์เขาตั้งเป้าอะไรนะเขาเรียกอะไรสองพันสามสิบยังไงนะอาจารย์นะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ เป็น Vision สองพันสามสิบ ค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายที่ประเทศเนี่ยต้องการที่จะย้ายจากการ ขึ้นอยู่กับรายได้
อืมเป็นเมกะโปรเจกต์ของครับ
ก็เลยสร้างสถานที่ท่องเที่ยวใช่ค่ะแล้วก็ทางเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากแล้วก็การศึกษาเนี่ยจะแบบว่าได้รับความนิยมมากเลยค่ะอย่างเมื่อวานก็มีโอกาสได้สอนนักเรียนซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะก็เลยพานักเรียนซาอุเนี่ยมาที่งานประมาณสิบห้าคนนักเรียนก็แบบโอ้ไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็มีอะไรที่มากกว่าที่คนซาอุดิเนี่ยคาดหวังเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเยอะเลยค่ะ
ครับหมายถึงว่าอาจารย์มีลูกศิษย์เป็นคนซาอุดิอาระเบียแล้วมาเรียนที่ม.บุรพาหรือยังไงฮะ
อ๋อพอดีว่าม.บูรพาค่ะทางวิทยาลัยนานาชาติมีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาที่นี่นะคะเป็นสถาบัน
อ๋อ
เอช ที เอ็มไอ เกี่ยวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับการโรงแรมโดยเฉพาะค่ะทีนี้เนี่ยเนื่องจากมีความร่วมมือกันบินก็เลยมีโอกาสได้มาสอนที่นี่แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยจะมีมาอาจารย์จากมหาวิทยาลัยบูรพามาสอนเกี่ยวกับการทำอาหารไทยให้กับนักเรียนที่สถาบันนี้ด้วยค่ะ
อืมอันนี้อันนี้ประมาณซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยไหมอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะสนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลยนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างก็มาที่งานนี้ก็เลยครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
อืมครับอ่ะพอกลับมาที่ตัวงานนิดหนึ่งอาจารย์ Thailand Mega Fair and Festival สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะเป็นบริษัทเอกชนเนาะที่เขารับจัดงานแฟร์ในต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามาเป็นแม่งานแล้วก็เชิญชวนหอการค้าไทยเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
support ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะเห็นว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยไปกันทีร้อยกว่าเจ้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมาประมาณร้อยกว่าเจ้าเลยเกือบร้อยห้าสิบได้ค่ะก็มีทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ
อืมครับหลักๆที่อาจารย์เห็นที่ไปออกบูธกันเยอะๆนี่แนวไหนฮะอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอาง
ค่ะพอดีเมื่อกี้เสียงขาดหายไปนิดนึงค่ะ
ครับหลักๆที่อาจารย์เห็นผู้ประกอบการไทยที่ไปออกบูธจะเป็นแนวไหนครับอาจารย์
ค่ะก็จะมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็รวมถึงวัสดุก่อสร้างอุตสาหกรรมก่อสร้างด้วยค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะที่น่าสนใจก็คือสินค้าแฟชั่นซึ่งเราอาจจะคิดว่าสินค้าแฟชั่นไทยเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไปได้ดีกับทางซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าเพราะว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการแต่งตัวอีกแบบนึงนะคะแต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะในใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วไม่เลยก็มีทั้งเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดโดยเฉพาะสินค้าพวกเป็นสินค้าเด็กนะคะเสื้อผ้าเด็กเนี่ยจะขายดีมากเลยค่ะ
อืมอืมอืม เออ โอ้อย่างนี้แสดงว่า นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาดเกี่ยวกับพวกสินค้าแม่และเด็กหรือว่าเสื้อผ้าเด็กก็ก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกันที่ซาอุดิอาระเบียก็น่าจะเป็นช่องทางสำหรับผู้ประกอบการไทยเพราะแบรนด์แม่และเด็กในประเทศไทยก็มีดังๆเยอะนะอาจารย์อันนี้ก็สามารถไปได้ใช่ไหมถ้าสนใจเนี่ย่
ค่ะ ใช ใช่ค่ะใช่จริงๆแล้วเนี่ยไปได้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ย เฉลี่ยครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด คนแล้วเขาก็เขาก็แบบว่าสนับสนุนให้ประชากรเนี่ยมีลูกกันเนาะแล้วก็การมีบุตรที่นี่เนี่ยรัฐบาล support เยอะมากๆเลยนะคะทั้งทั้งเรื่องการดูแลแล้วก็เรื่องการศึกษาเพราะฉะนั้นคนที่เนี่ยเนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกแบบว่า ผ่อนคลายในการที่จะมีลูกนะคะไม่ไม่ต้องแบบต่อสู้อะไรมากเพราะว่าได้รัฐบาล
อืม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 
support แล้วก็ในเรื่องของสินค้า
ครับ
แม่และเด็กเนี่ยเขาจะลงทุนมากๆเลยค่ะในการที่จะซื้อสินค้าดีๆให้กับลูกเขาแล้วก็สินค้าจากไทยเนี่ยมีคุณภาพดีนะคะดังนั้นเนี่ยจึงได้รับความนิยมมากเลยค่ะ
โหนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยสินค้าแม่และเด็กเป็นที่ต้องการของตลาดในซาอุดิอาระเบียมีมีไหมฮะมีแบรนด์แม่และเด็กไปไหมอาจารย์ในบูธเนี่ย
ค่ะ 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 มีค่ะมีมีมีเสื้อผ้าเด็กค่ะหลายหลายแบรนด์นะคะไม่ใช่ว่าแค่แบรนด์เดียวนะคะที่มาเปิดค่ะก็ได้รับความนิยมอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อเอาละฮะเดี๋ยวเราพักโฆษณากันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ายังคุยกับอาจารย์อัลฮูดาต่อว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ถ้าอยากจะไปเปิดตลาดซาอุดิอาระเบียมันมีความยากง่ายหรือเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกนะช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวครับ
ได้ค่ะ
มันสะใจ มวยไทยตัวจริงศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชร ถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน ระบบแสงสีเสียงจัดเต็ม ดูมวยไทยมันๆ ต้องดูช่องททบห้า กดเลขห้า ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา การันตีความมันโดยฉุนเกียรติเพชรพร้อมทีมงาน
ชมเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารแสนอร่อย วัฒนธรรมการกินจากแหล่งที่มาของวัตถุดิบสำคัญ ซึ่งได้นำมาใช้ประกอบอาหารจากมณฑลซินเจียงประเทศจีน ในสารคดีชุด รสชาติซินเจียง ทุกวันพุธถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
เริ่มศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ทาง ที วี ไฟว์ เอช ดี
โขนพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้เราคนไทยยังคงได้รู้จักงานศิลปกรรมและนาฏกรรมอันทรงคุณค่าของไทยและยังได้มีโอกาสชมการแสดงโขนจริงๆอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะพระองค์ทรงมีพระราชสาวนีให้อนุรักษ์งานศิลป์เหล่านี้ของไทยไว้ตามแบบดั้งเดิมค่ะจนทำให้การแสดงโขนในประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติอย่างเป็นทางการค่ะณอาคารเรียนรู้เรื่องโขนศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิดเป็นแห่งเดียวในเอเชียอาคเนย์ค่ะที่เราจะสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมของการแสดงโขนไทยได้ถูกนำมาอธิบายไว้ณที่แห่งนี้แล้วค่ะ
พบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปในตอนโขนพระราชทานในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางททบห้า
ทันโลกเศรษฐกิจนะฮะคุยกันต่อเกี่ยวกับการไปบุกตลาดซาอุดิอาระเบียก็ตามที่เอกชนบอกนะฮะว่าเวลาเราส่งออกเนี่ยก็แนะนำภาครัฐอยากจะให้ไปเปิดตลาดใหม่ๆโดยเฉพาะตะวันออกกลางอาจารย์อย่างตะวันออกกลางเองนะฮะ คู่ค้าอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ยู เอ อี ของซาอุดิอาระเบียมีโอกาสที่มูลค่าการค้าจะขึ้นไปเท่าหรือมากกว่าที่เราค้าขายกับ
ค่ะ
ยู เอ อี ไหมครับอาจารย์
ค่ะจะคาดว่าจะขึ้นไปแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยนะคะก็เรื่องเกี่ยวกับประชากรค่ะเพราะอย่างใน ยู เอ อี เองเนี่ยมีประชากรประมาณแค่สิบล้านคนใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าในซาอุดิอาระเบียนะคะตอนนี้ประชากรกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากระโดดกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจำนวนประชากรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มีโอกาสอีกเยอะเลยค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยจะเจาะตลาดเข้าไปค่ะแล้วก็ในลักษณะสภาพเศรษฐกิจที่การค้าระหว่างกันของซาอุดิอาระเบียตอนนี้ค่ะจะเป็นในลักษณะเหมือนของ ยู เอ อี กับไทยในลักษณะประมาณสิบห้าปีก่อนนะคะเพราะว่าสิบห้าปีก่อนเนี่ยจะเหมือนสินค้าไทยเข้าไปไม่ค่อนค่อนข้างน้อยแล้วก็เวลาคนไทยเข้าไปเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
ผู้ริเริ่มนะคะแล้วก็ใครเข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะได้ครองตลาดไปในในส่วนของอุตสาหกรรมนั้นตอนนี้ซาอุดิอาระเบียก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็นเหมือนกำลังพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เจ้าไทยที่มาไม่ว่า
อืม
จะมาก่อนนะคะก็จะทำให้ติดตลาดใช่ไหมคะแล้วก็กลายเป็นผู้ริเริ่มในอุตสาหกรรมนั้นๆเลยนะคะ
ครับ อืมความรับรู้ของ
ค่ะจึงเป็นโอกาสของคนไทยเป็นอย่างมากเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ครับความรับรู้ของคนซาอุดิอาระเบียกับสินค้า Made in Thailand มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์
ตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะรถติดตรงแยกไหนเนี่ยจะมีโฆษณาเกี่ยวกับประเทศไทยตลอดนะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวไทยใช่ค่ะก็คือประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่ใหม่มากทั้งคนซาอุเนี่ยก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นสินค้าไทยไม่เคยเห็นคนไทยนะคะแล้วก็ไม่ไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่จะท่องเที่ยวบ้างแล้วตอนนี้เนื่องจากเปิดประเทศมาไม่ถึงสองปีเนี่ยนะคะ
โอ้ อืม ครับ ครับ
เปิดยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นมาไม่ถึงสองปีเนี่ยทำให้คนซาอุเนี่ยตื่นเต้นที่จะเห็นของไทยมาขายอยู่ที่นี่ซึ่งตรงคาฟูในในซาอุดิอาระเบียเนี่ยค่ะก็จะมีโซนเป็นโซนสินค้าไทยโดยเฉพาะเลยค่ะที่ได้รับความนิยมมาก
อืมอืม ครับ อืมก่อนหน้านี้ซาอุดิอาระเบียเขา favor ประเทศไหนมากเป็นพิเศษอาจารย์ทั้งสินค้าที่นำเข้าหรือว่าเขาชอบเดินทางไปท่องเที่ยวนะฮะอาจารย์
ค่ะทั้งสองแบบเลยค่ะแต่ว่าคือลักษณะภูมิอากาศที่เนี่ยนะคะมันจะแบบว่า ร้อนก็หน้าร้อนก็ร้อนมากเลยหน้าหนาวก็ค่อนข้างเย็นมากช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนซาอุก็จะออกไปเที่ยวในต่างประเทศค่ะก็จะไปยุโรปหรือว่าประเทศที่แบบว่าหนาวเย็นนะนะคะก็จะไปนิยมทางโซนยุโรปนะคะก็ซื้อสินค้ากลับมาหรือว่าไปเที่ยวที่นั่นนะคะแต่ในส่วนของหน้าหนาวเนี่ยก็จะสนใจในการที่จะมีแฟร์
อืม ครับ
exhibition ในการที่จะเข้ามา จากของประเทศไทยเนี่ยก็คาดว่ามีประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาโดยเฉพาะประเทศจีนค่ะเพราะว่า
ครับ
ก่อนที่จะยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยจะเห็นคนจีนนะคะเป็น
อืม
dealer หรือ distributor ที่เป็นคนตัวกลางนำสินค้าไทยเข้ามาขายที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นการเสียโอกาสนิดนึงค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเรายังไม่มีความสัมพันธ์กลับมาใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องมีตัวกลางซึ่งเป็น
อืม ครับ
ที่นำสินค้าไทยเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นในการที่สินค้าไทยจะเข้ามาทำให้มีสินค้าแพร่หลายมากขึ้นค่ะ
อืมอืมอืม อืมเออมันก็เป็นข้อมูลที่แปลกนะอาจารย์นะเพราะอาจารย์บอกว่าตั้งแต่เรา
ค่ะค่ะ
ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียมาประมาณสองปีแล้วก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
คนซาอุดิอาระเบียรู้จักประเทศไทยมากขึ้นหมายถึงว่าเป็นเพราะว่าการทำการตลาดของประเทศไทยเข้าไปในซาอุดิอาระเบียอันนี้เป็นส่วนสำคัญใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะการตลาดของประเทศไทยแล้วก็ความสัมพันธ์ระดับรัฐเนี่ยมีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างในหน่วยงานของรัฐบาลไทยจริงๆมีความต้องการในการฟื้นฟูระดับยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยมาหลายยุคหลายสมัยแล้วแต่ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะที่ปีที่แล้วเนี่ยเราทำได้สำเร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆรัฐบาลแม้กระทั่งมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะคะก็ยังมีการ
อืม ครับ อืม
ฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องอย่างงาน Thailand Mega Fair เนี่ยค่ะก็ท่านรองนายกท่านปานปรีก็มาเปิดด้วยด้วยท่านเองเลยนะคะท่านเดินทางมาเมื่อวานรวมทั้งประธานหอการค้าประธานหอการค้าไทยอย่างคุณสนั่นอังคอุบลกุลเนี่ยท่านก็มาด้วยตัวท่านเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องไม่ละทิ้งความสำคัญตรงนี้เลยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้คนซาอุเนี่ยรับรู้นะคะเกี่ยวกับสินค้าไทย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมเพราะตอนนี้รัฐบาลก็ชูเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นเวลาไปทำตลาดที่ซาอุดิอาระเบียก็นำซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปขายมีอะไรบ้างฮะหลักๆแน่นอนก็คือเรื่องของอาหารละหนึ่งละมีอย่างอื่นอีกไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ ออกการแสดงโชว์ไทยค่ะการแสดงโชว์ไทยตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยแม้กระทั่งว่างานหน้าหนาวนะคะเขาเรียกว่า Riyadh Season ที่นี่เนี่ยก็มีการแสดงไทย ดึงดูดอีกอย่างหนึ่งให้นักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียเนี่ยมาเที่ยวที่งานหน้าหนาวของเขาเลยคือเหมือนประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งกิมมิคที่เขาใช้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยค่ะ
อืมหมายหมายถึงว่ายังไงนะเอานักแสดงไทย import จากประเทศไทยไปจัดแสดงที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ใช่ ใช่ค่ะพวกรำไทยการแสดงเต้นไทยการรำสงกรานต์วันลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงอะไรประมาณนี้ค่ะมีการจัดแสดงที่ Riyadh Season ซึ่ง Riyadh Season เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ สามสี่ เดือนในช่วงหน้าหนาวนี้ซึ่งเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมมากไม่เฉพาะคนซาอุอย่างเดียวนะคะแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นชาวอาหรับทั้งหมดเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวโดยเขาใช้ประเทศไทยเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งกิมมิคในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยประหนึ่งว่ามาซาอุแต่ว่าได้กลิ่นอายของประเทศไทยได้รับรู้วัฒนธรรมไทยที่นี่ด้วยค่ะ
อืมอืมอืม โอ้อย่างนี้อย่างทททได้ไปสานต่อไหมฮะเนี่ยถ้าถ้าแบบขายดิบขายดีขนาดนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยอาจารย์
ค่ะก็มาค่ะทททเนี่ยก็มาออกบูธที่ Thailand Mega Fair ด้วยนะคะแล้วก็งานช่วงกลางปีที่ผ่านมาด้วยทททให้ความสนับสนุนมากเลยค่ะแล้วก็โฆษณาของทททเกี่ยวกับประเทศไทยการท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะขึ้นบิลบอร์ดนะคะแล้วก็จอทีวีในในตามถนนท้องอ่าตามถนนทั่วไปในเมืองริยาดเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ครับ อืมอืมอืม ครับไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบไหนอาจารย์ถ้าถ้าสมมติกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วเขามาเที่ยวประเทศไทยจะเป็นแบบยุโรปไหมที่แบบการใช้จ่ายหรูๆแพงๆหรือจะเป็นกลุ่มที่ชอบเรียนรู้วัฒนธรรมไปโฮมสเตย์ไปนอนกับชาวบ้านแบบนี้อาจารย์
ค่ะ อ่าค่ะอาจจะไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมไปโฮมสเตย์อะไรประมาณนั้นนะคะจะแตกต่างอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าจะมีลักษณะสองแบบนะคะอาจจะมาท่องเที่ยวในกลุ่มเพื่อนนะคะซึ่งจะส่วนมากจะเป็นผู้ชายล้วนนะคะเพราะว่าที่ที่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมาท่องเที่ยวกันทั้งครอบครัวค่ะคือโดยที่มีทั้งเอาแม่เอาลูกเอาพ่อมาด้วยนะคะครอบครัวหนึ่งอาจจะมาประมาณแบบหก
อืมอืมอืม ครับ
เจ็ด แปดคนพร้อมกันเลยการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็จะค่อนข้างมูลค่าสูงเพราะว่าคนซาอุต้องการที่จะพักสบายๆนะคะโรงแรมระดับห้าดาวขึ้นไปนะคะทั้งกรุงเทพภูเก็ตพัทยาเนี่ยจะได้รับความนิยมมากเลยในสามจังหวัดตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะในการจับจ่ายใช้สอยของซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะไม่อาจจะมีเรื่อง
อื ม ครับ
price sensitivity นิดนึงนะคะคือเราจะคิดว่าคนซาอุเนี่ยจะมีความร่ำรวยนะคะแล้วก็จะซื้อของแบบว่าง่ายขายคล่องเราจะตั้งราคาสูงแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วชาวซาอุค่ะเขาจะมีการพูดกันบอกต่อกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้าเขาจะมีพอมีข้อมูลเกี่ยวกับราคาสินค้าเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาสูงเกินไปเนี่ยจะต่อรองราคาค่ะเพราะเขาจะค่อนข้าง
อืมอืม ครับ เออเออ
concern ตรงนี้ด้วยทั้งคุณภาพและราคาต้องมีความสมเหตุสมผลไม่ใช่ว่าขายสินค้าแพงให้กับคนซาอุอย่างเดียวอันนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ค่ะ
อืมอืม ครับ อืมก่อนหน้าโควิดเราจะเห็นคนจากตะวันออกกลางมารักษาพยาบาลที่ประเทศไทยเยอะนะปัจจุบันเองนี้ผมเห็น
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส ก็ไปออกบูธเหมือนกันยังได้รับความสนใจเยอะเหมือนเดิมไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ โอ้โหเยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่าทาง บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็หลายมีเครือหลายแบรนด์นะคะทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพพญาไทสมิติเวชแล้วก็พาหมอผู้บริหารเนี่ยมาให้ให้อยู่ในงานนะคะแล้วก็ทางคุณหมอเนี่ยก็ให้คำปรึกษาเลยนะคะแล้วก็คนเนี่ยมีบางบางคนที่มาเที่ยวงานเป็นคนซาอุค่ะมีความมุ่งหมายที่จะมาเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์นะคะมารักษาในประเทศไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม โอ้โห อืม อืมเพราะว่าเขามาประเทศไทยค่าครองชีพอะไรต่างๆถูกกว่าอยู่บ้านเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกนะคะแล้วก็มาตรฐานการแพทย์ไทยเนี่ยติดอันดับโลกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ได้รับความสนใจอย่างมากเนี่ยก็คือการรักษาการบริการในประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนกับการบริการในประเทศไหนเลยเพราะว่ามารักษาในโรงโรงโรงพยาบาลในเครือ
เออ
บี ดี เอ็ม เอช เองนะคะเองเนี่ยเหมือนมาพักอยู่ในโรงแรมห้าดาวเลยบางทีอันนี้ก็เป็น
อืมอืม
feedback ที่ได้จากกลุ่มลูกค้าซาอุเมื่อวานที่มานะคะก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเกี่ยวกับว่าทำไมถึงอยากมารักษาในประเทศไทยค่ะ
อืมอืม อืม ครับสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการคนไทยที่อยากจะไปเปิดตลาดที่ซาอุดิอาระเบียบ้างฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็สำหรับผู้ประกอบการไทยท่านใดเนี่ยอยากจะไปเปิดตลาดการค้าในซาอุดิอาระเบีย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศซาอุดิอาระเบียเปิดรับ แต่ว่า สินค้าไทยเนี่ยยังเข้ามาแล้วแต่ยังเข้ามาน้อยมากนะคะ ในเฉพาะบางอุตสาหกรรมแล้วก็อย่าง
อืม
ในในเรื่องเกี่ยวกับการบริการนะคะ แล้วก็ชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่คนซาอุเนี่ยรักคนไทยอยู่แล้วเนี่ยทำให้คนไทยได้เปรียบค่ะในการที่จะมาขายสินค้าที่นี่ค่ะ
อืม
เขาจะ nice กับประเทศไทยมาก ถ้าบอกว่ามาจากประเทศไทยเนี่ยคือคนซาอุยินดียินดีต้อนรับแล้วก็เชื่อถือในคุณภาพแล้วก็บริการของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อนี่ยังเรียกว่าโอกาสยังเปิดกว้างอีกเยอะเลยสำหรับสินค้าไทยและบริการไทย
ใช่ค่ะ
ที่จะบุกตลาดซาอุดิอาระเบียนะฮะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณเป้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์อัลฮูดาชนิดพัฒนานะฮะจาก มหาวิทยาลัยบูรพาครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาสรุปข่าวแล้วก็ประเด็นข่าวต่างประเทศกันครับ